สิวขึ้นรอบปากรอบคางหนู เพราะแพ้ยาสีฟันหรือเปล่าแม่ หนูต้องสังเกตก่อนเลยว่าตอนที่หนูแปรงฟันนั้น หนูมีฟองออกมารอบปากเยอะเกินไปหรือเปล่า และสังเกตดูว่าถ้าหนูลดการใช้ปริมาณของยาสีฟันลง ลดการที่ทำให้ฟองเลอะรอบบริเวณรอบปากแล้ว สิวหนูลดลงหรือไม่ ลองดูในระยะเวลา 2-3 วัน ถ้าสิวไม่ค่อยขึ้น แสดงว่าหนูอาจจะแพ้ยาสีฟันยี่ห้อนั้น หนูก็ลองเปลี่ยนยาสีฟันดู และพยายามอย่าให้ฟองออกมานอกปากมากเกินไป แต่ถ้าหนูลองลดฟองที่ออกมาบริเวณรอบปากแล้วนั้น สิวก็ยังขึ้นอยู่ มันอาจจะไม่เกี่ยวกับยาสีฟันก็ได้ลูก จริงๆ แล้วมีการศึกษาพบว่าสิวบริเวณรอบปากรอบคางหรือบริเวณกรามนั้น อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนในร่างกายของเรา เช่น ผู้หญิงที่อยู่ในช่วงที่เป็นประจำเดือน หรือช่วงที่ตั้งครรภ์ หรือกินยาคุมกำเนิด ก็ทำให้มีสิวบริเวณรอบปากรอบคางหรือรอบกรามได้ ลองสังเกตดูว่าเราอยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนหรือไม่ ตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่า หรือกินยาคุมฮอร์โมนหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างอยู่ที่การสังเกตของเราทั้งนั้นเลยลูก ว่าพฤติกรรมของเราเป็นแบบไหน และสิวของเราเกิดจากอะไร เราจะได้แก้ไขให้ตรงจุดได้นะ